คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะมาทำกินสู้วิกฤตโควิด -19 กันนะฮะด้วยเมนูที่ทั้งอร่อยทั้งถูกนะครับแล้วก็มีคุณภาพเรียกว่าเต็มๆแน่นๆในราคาเพียงแค่
ค่ะ อืม
19 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการ แล้วก็ผู้ที่มีรายได้ลดลงด้วยจากโควิด -19 นี่แหละ
19บาทเนี่ยเขาทำได้ยังไงคุณเอกเพราะว่าหน้าบ้านดิฉันเนี่ยข้าวมันไก่จานหนึ่งก็50
จริง
บาทแล้วคุณ
จริงๆเนี่ยแหละที่วางอยู่ตรงนี้รวมหลายเมนูเลยนะฮะจานหนึ่งเนี่ย19
ค่ะ
บาทเท่านั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับแต่ละร้านด้วยรวมไปถึงคุณอัครานาคบัลลังก์นะครับซึ่งเป็น
ค่ะ
project manager ของ Foodie Market บางนานี้ด้วยยืนอยู่ตรงนี้สวัสดีนะครับคุณอัคราเดี๋ยวให้คุณอัคราพาพวกเราเดินไปเลยได้ไหม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เลยครับ
ฮะมาเลย
อันนี้ก็คือร้านค้านะครับที่เข้าร่วมนะครับกับโปรนะครับโปรโมชั่นของเราก็คือ
ฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน คุณผู้ชมตามมาตามมา
ตามมา
เป็นโปรโมชั่นอิ่มท้องสบายกระเป๋านะครับโดยผู้บริหารของทาง Foodie Market บางนาเองเนี่ยมองเห็นว่าเราต้องการแบ่งเบาภาระลดค่าใช้จ่ายนะครับก็เลยจัดโปรเมนูเด็ดมีร้านค้าร่วมมากกว่า
ครับ ครับ
50 ร้านนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวลองเชิญชิมเชิญดูได้เลย
แสดงว่าที่มาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะฮะ
เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับ
สวัสดีครับจากร้านไหนครับ
จากร้านชงชาบาวชูก้าค่ะ
ชงชาใช่ไหมครับชงแต่ชาอย่างเดียวเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ มีแต่ชารับรองเข้มข้นติดใจค่ะ
เข้มข้นไหนแนะนำเลยเมนูอะไรฮะ
เมนูที่ขายดีมากๆที่ร้านก็จะมีชานมไทยนะคะ แล้วก็ชาไต้หวันค่ะ ลูกค้าติดใจมากก็เลยต้องยกขึ้นมาทำโปรโมชั่น 19 บาทคู่กับ Foodie ค่ะ
ก็คือเนี่ยอันเนี้ย19 บาทเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่มี Coffee Mate ค่ะ เน้นๆเลยค่ะ
โอ้
คือเรา
นะ
เลยว่าเข้ม
ดูแล
เพราะนั้นเรื่อง
ข้นครับ
เข้มข้นใช่ค่ะ
ของคอเลสเตอรอลเรื่องของคือสุขภาพ
ใช่ค่ะ
นะเพื่อสุขภาพด้วยนะครับเนี่ยขวดหนึ่งเพียงแค่19
ใช่ค่ะ
บาทเท่านั้นคุณโอ
โอ้โหคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มมาคุณหน้าบ้านดิฉันนี่ก็25 บาทแล้วค่ะ
ใช่ไหม
ใช
ใช่ไหมครับ
ซื้อกัก่ตัว
เนาะ
บอกเลยว่าคุ้มค่าเกินราคา
ได้เลยค่ะ
19 บาทแน่นอนครับ
นะครับโอ
ค่ะอ่ะ
ค่ะ
เคนี่ buy 10 get 1ฟรีด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โ
buy
ซื้อ 10
ห
10 get 1 ฟรีด้วย
แถม 1 ไปเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ค่ะมาที่
ขอบคุณครับ
ะ
อีกร้านหนึงเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณแนะนำตัวเลยค่ะ
คุณ กลิ่นหอมมาก
ร้านครัวต้นรักค่ะ
ตัวต้นรัก
ค่ะ
อืม
อืม
วันนี้เมนูกะเพราหมูสับค่ะ
เมนู
เป็นกระเพราหมูสับนี่มาเป็นถาด
ใช่ค่ะ
อืม
คุณจะเอากี่จาน
เลิศค่ะ
ฉันขอสัก5 จานแล้วกันกินหมดบ้าน
ได้
ไป
เลยคุณ
เลยครับ
กี่จานเลย
ไม่
ยินดี
ค่ะ
แต่เอาจริงๆคุณผู้ชมขออนุญาต
ค่ะ
อันนี้ถาดเนี้ยที่วางอยู่ตรงนี้19 บาทเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับ
คุณผู้ชม เอาจริงๆนะคุณไปเนี่ยร้าน ปกติทั่วไปเนี่ยถ้าจานเนี้ยประมาณสักผมว่าถาดเนี้ย40-50อะ
อืม อ่ะแน่นอน
ใช่ไหมยังต่ำนะ
เดี๋ยวนะคะ 19 บาทนี่มีน้ำซุปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วครับ
ซุปด้วย
จะบอกก่อนเลยครับว่าที่เห็นในภาพเนี่ยคือภาพจริงที่จะจำหน่าย 19 บาทจริงๆนะครับไม่ได้มีการแต่งเพิ่มหรือเฉพาะในรายการแบบไหนเลยถ้าเราไปที่
ค่ะ
อ๋อ
Foodie Market เนี่ยจะพบอย่างนี้เลย
จะครบแบบนี้เลยนะครับ
ถูกต้องครับ
คุณเอกคะซุปนี่ไม่ใช่ซุปกานะคะซุปไก่ไก่เห็นเห็นเลยนะคะเป็นน่องอยู่ใน
ไก่เห็นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี้เลยค่ะ
โอ้โห นะอ่ะเป็นกระเพรานะครับแล้วก็มีซุปด้วยในราคาเพียงแค่19 บาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมอ๋อไม่มีนะ
ยังมาร้านต่อไปเลยไหมคะ
จะให้มากกว่านี้เราก็ไม่เอาเพราะว่าเราแค่19 บาทใช่
19 บาทเท่านั้นใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่
นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวแนะนำเลย
ค่ะร้านโตเตข้าวมันไก่ตอนค่ะ ตลาดฟู้ดดี้บางนาค่ะ
โตเตข้าวมันไก่ตอน
ค่ะ
ใช่ครับ
ข้าวมันไก่นี่ก็เป็นอาหารยอดนิยมของคนไทย
ครับ
อืม
นะครับไหนบอกจุดเด่นของข้าวมันไก่ของเรานิดนึงฮะ
ข้าวอร่อยค่ะไก่เหนียวค่ะ
ข้าวอร่อยและไก่ล่ะครับ
ไก่นุ่มเหนียวค่ะ
<laughs> ไก่ก็มีความนุ่มนี่
น้ำซุปก็อร่อยค่ะ
น้ำซุปแล้วก็น้ำจิ้มมันน้ำจิ้มโอ้โหข้าวมันไก่นี่ต้องน้ำจิ้มนี่ต้องเด็ดนะ
ถูกต้องครับ
อ่ะใช่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ต้องไปลองชิมค่ะ
จานนี้
19 บาทค่ะ
เนี่ยแหละคุณ คือผมถามที่เอากำไรจากไหนฮะ
อันนี้เป็นโครงการที่ทาง Foodie Market เนี่ยร่วมกับทางผู้ประกอบการนะครับทำเมนูพิเศษขึ้นมาเฉพาะแคมเปญนี้เลยนะครับ
อืม เฉพาะแคมเปญนี้คือช่วยเหลือผู้ประกอบการ
ถูกต้องครับช่วยเหลือลูกค้าที่มาด้วย
แล้วก็ผู้ที่ ลูกค้าที่มาด้วย
ใช่ครับรับรองว่า
คือ
คนที่มี
อิ่มท้องสบายกระเป๋า
ทาง Foodie Market เนี่ยก็คือจะมีการออกเงินช่วยตรงนี้ใช่ไหมคะก็คือออกให้ส่วนหนึ่ง
แน่นอน ถูกต้องครับใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือออกแทนผู้ที่จะไปรับประทานอาหารเนี่ยแหละอืม
ใช่ครับ แต่ว่าลูกค้าที่มาเนี่ยบอกเลยว่าเกินมูลค่าแน่นอน
นะครับ
ค่ะ
ครับผม
โอ้เกินจริงๆอ่ะ
เกิน
ครับ
เอาจริง
มากอ่ะ
อันนี้
คือแค่ข้าวเปล่า
บอกเลยว่าอิ่มท้องแน่นอนครับคุณเอก
ผมไปเนี่ยข้าวเปล่า19 บาทก็คุ้มแล้ว
ครับ
<laughs> นะสวัสดีครับอีกหนึ่งร้าน
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
ะ
เดี๋ยวแนะนำเลยครับจากร้าน
ค่ะ จากร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดพุงแตกค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดพุงแตกแปลว่าอะไรฮะกินแล้วแบบ
พุงแตกค่ะ แต่ว่าทุกคนที่เดินเข้ามาร้านเราอิ่มค่ะ
อิ่มแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะและอิ่มในราคาเพียงแค่
อิ่มแน่นอนค่ะ 19 บาทค่ะ แต่ว่าเมนูวันนี้ที่เราเลือกมาเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระนะครับโอ้โหนี่
ใช่ค่ะ
นี่คุณโอลองดูนะครับปริมาณนะครับ
เครื่อง คุณผู้ชมเครื่องจัดเต็มมากทั้งมะระทั้งไก่
ไข่ต้ม
ทั้งไข่ต้ม
ใช่ครับ
ผักเส้นโอ้โหและน้ำซุปนี่แบบดูเข้มข้นมากเลยนะครับคุณ
ใช่ครับ
ค่ะเป็นสูตรพิเศษ
ขออนุญาตนะฮะ
เอาเลยครับเชิญเลยครับผม
เลยเนี่ย ดิฉันจับชามให้ไหมคะเลยค่ะคุณคะ
เนี่ย คุณดูนะเนี่ยคุณผู้ชมไม่รู้คุณผู้ชมเห็นแบบเนี่ยดูดิ
อืม
19 บาทอะ
ดิฉันแถมน้อง
น่องไก่
อันนี้คือปริมาณจริงเลยนะครับ
ปริมาณจริงๆเลย
ใช่ครับผม
นะครับคือหมายถึงว่าลูกค้าถ้าไปซื้อนะครับที่โครงการนี้ก็ได้แบบนี้เลยเป๊ะๆเลยนะ
ใช่ปริมาณเท่านี้เลย
ใช่
ครับ
ครับผม
ค่ะ
นะขอบคุณนะคร
ค่
ับขอบคุณค
ขอบคุณ
ะ
รับ
ค่ะเอามาที่ฝั่งนี้กันบ้างค่ะ
เชิญเลยครับคุณอัคราครับคุณไปนะเดี๋ยวผมอยู่นี่
อยู่ด้วยกันก่อนครับ
นี่คุณจะแอบทานใช่ไหมดิฉันรู้นะ
ให้คุณโอ
สวัสดีครับ
สัมภาษณ์เลยพูดคุยเลยฮะ
สวัสดีค่ะ
ร้านโยอิเซฟุครับผมเราจำหน่ายเป็นโอโคโนมินะครับเป็นมินิแบบเล็กลงครับผม
ค่ะ อืมจานนี้
อันนี้ก็คือเราไม่ใช่มีแค่อาหารไทยนะครับ
ค่ะ
ที่โครงการเราเนี่ยมีอาหารหลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรืออาหารนานาชาตินะครับนี่ก็เป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ
นานาชาติด้วย ญี่ปุ่นเลย
เป็นพิซซ่าญี่ปุ่นเนี่ย19 บาทเขาร่วมโครงการกับเรา
19 บาท
จานเล็กแต่คุณภาพไม่เล็กนะคะ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้าง
ปลาเป็นชิ้นกุ้งเป็นชิ้นปลาหมึกเป็นชิ้นเลย
แซลมอน
ปลาแซลมอนมีกุ้ง
แนะนำเมนูได้ไหมคะ
มีกุ้งมีปลาหมึกด้วย
ปลาหมึก ใช่ครับ
เป็นแบบมินินะครับแต่ว่ามีหลายหน้าครับผม
อ
อ๋อมีหลายนะนี่ไงมีทั้งอะไรอ่ะมีกะหล่ำมีเห็ดมีหมูมีไก่มีแฮมมีกุ้งแซลมอนปลาหมึกเซล
ืม
เยอะมาก
หอยเชลล์ไข่หนวดปลาหมึกเยอะมากจริงๆ
ใช่ครับเยอะแยะครับ
อืม
นะฮะอ้าวใครที่ชื่นชอบเป็นแบบพิซซ่า